คือการที่นายกจะไปอุบลเนี่ยนะก็มีการ ถ้าเป็นเป็นสมัยก่อนใช่ไหม
ครับ
เป็นแบบเขาเรียกกันนะกราวอ่ะ ออฟไลน์ออฟไลน์ภาคพื้นเขาตอนจังหวัดก็ต้องมีการขึ้นป้ายใหญ่ๆ
ภาคพื้น เอ่อต้อนรับอ่า
อ่า ชาวจังหวัดอุบลราชธานียินดีต้อนรับนายกรัฐมนตรีมาเดินทางมาตรวจราชการนู่นนี่นั่น
ครับ
เดี๋ยวนี้ยุคออนไลน์
ฮะ
ก็มีการขึ้นโพสต์นะต้อนรับนะ
ครับของใครครับอันนี้เป็น
อันนี้เป็นเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีนะเขาก็โพสต์โพสต์เมื่อคืนนี้พอดีพอดีผมก็กลับบ้านแล้วก่อนนอนก็ตามวิสัยของคนทำงานสื่อนะก็ไถโทรศัพท์ไปเรื่อยไปเจออันนี้
Facebook อ่าครับ ครับ ก็มีกำหนดการของนายกแต่ว่าตรงภาพที่เป็นภาพที่มาประกอบเนี่ยเขียนคำว่าชาวจังหวัดอุบลราชธานียินดีต้อนรับนางสาวแพทองธารชินวัตร
อ่า อ่า
นะก็ในโอกาสนี้ มีข้อสังเกตว่ายังไง
คือปรากฏว่าก็เราก็มือโซนไปกดดูช่องคอมเมนต์
ครับ
น่าไปกดดูช่องคอมเมนต์โอ้โหเพียบเลยครับ
อ่า คอมเมนต์มา
เอ่อไม่ใช่
แล้วซึ่งน่าจะเป็นคอมเมนต์ของชาวอุบลด้วยถูกไหมอ่าครับ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าปกติแล้วเพจพวกนี้นะเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเนี่ยคนทั่วไปคนที่อื่นเขาก็ไม่เข้าอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
เออยกเว้นบังเอิญผมมันไถไปเรื่อยอ่ะ
อ่า
ไถแล้วไปเจอพอดีแล้วก็เลยไปอ่าน
ฮะ ครับ
คนจำนวนมากเลยเนี่ยเข้าไปอ่ะพูดภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าทัวร์ลง
ครับ
ทัวร์ลงฉ่ำเลยลงแบบฉ่ำด้วย
ทัวร์ลงที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเลย
ที่ เนี่ยโพสต์นี้แหละ
<laughs> อ่า
นะเอ่อก็เข้าไปต่อว่าเนี่ยนะครับบอกว่าไม่ต้องมาไปอยู่กับอาที่เขมรนู่นบางคนก็บอกว่ากัมมุนาวัตติโลโกแปลว่าอะไรภาษาบาลีนะ
มีไหมอ่านี่นะฮะ ครับ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมไงใช่ไหม
อ่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมหรือว่าบางคนบอก
อ่ามามาเพื่อมาเพื่อนะถามชาวอุบลสิครับนะ
มาเพื่อ นะ เออ
ยินดีต้อนรับไหม
เออ
ไผ่ไผ่อะคือใครอะใครจะยินดีต้อนรับใช่ไหมอ่าหนีไปไกลๆนะ
อ่าไผ่ไผ่ เออ นี่ไงนะว่าสั้นถามถามประชาชนหรือยังครับท่านนะ
อะไรกัน ส่วนผมติดใจอยู่สองประโยคจาก พวกฝ่ายตรงข้ามก็อยากได้อะไรให้บอกจะจัดให้นี่ครับอ่าเห็นไหม
อ่า เห็นไหม
ชาวอุบลว่าซ่านนะไปช่องสงำพุ่นทางน้ำยืนมันไปยากถ้าสิไปเขมรนะท่านอะไรไม่รู้อ่า
อ่า อืม
สมมติว่าจังหวัดอุบลราชธานียินดีต้อนรับท่านนายกเหรอไผ่ให้มันมาชาวอุบลยินดีต้อนรับว่าซ่านถามประชาชนหรือยังครับท่านอ่านะ
อ่านะครับ
นี่ก็คือปฏิกิริยาที่ไปประชาสัมพันธ์ของอุบลแล้วเป็นไงครับหลังจากนั้น
อ่า จากนั้น รู้สึกพอเช้ามาเนี่ยจะไปดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีโพสต์นี้แล้วครับพี่บุญยอดครับ
อ่า ครับ ปิดคอมเมนต์ซะงั้น
เอ่อลบไปเลย
ลบคอมเมนต์
ลบไป
ลบ
ลบโพสต์เลยแล้วก็ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ก็
อ๋อ
ขึ้นใหม่ก็จะไม่มี
ยังยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ไหม
ไม่มีคำว่ายินดีต้อนรับแล้วมีแต่คำว่า กำหนดการหลักการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรี
อ่าไหนเอาไหนมาดูซิอ่าไหนมาดูซิ ว่าประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลเป็นไง
เออลอง
หมุนหมุนตัวเลย
อ่า
นะกลับตัวแทบไม่ทัน
อ่า
นะฮะ
คือคือคนที่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเขาก็ประมาณว่าคุณคุณมาอ้างคนอุบลทั้งจังหวัดได้ยังไงใช่ไหมเออคือสำนักงานจะยินดีจะต้อนรับก็ว่ากันไปนะไม่ไม่แปลกใช่ไหม
อ่า เห็นไหม ใช่ แต่มันกลายเป็นเรื่องการเมืองไปแล้วนะสำหรับคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
เออคือ คือตอนนี้มันเป็นเรื่องอารมณ์ของผู้คนไง
อันนี้แหละอ่าโอเคค่อยๆดูเขาก็เป็นพรายมันนะตอนนี้นะสำนักงานประชาสัมพันธ์นะครับ
อ่า
แล้วก็มาเรื่อง สบทกเนี่ยรอบคอบรอบด้านก็เป็นโพสต์ของท่านพลเอกณัฐพลนะ
ที่พลเอกณัฐพลแถลงเมื่อคืนนี้อ่า
นะครับ การแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารโอเคว่าไป
อ่าขึ้นไป
อ่า มาเป็นเรื่องอะไรอันนี้อะไร ประณามพฤติกรรมผู้นำกัมพูชาทำลายมิตรภาพ
อ่า
อ่านะครับ การสู้รบอิสราเอลอิหร่านอ่ามา
อ่า
อันนี้ก็
บายไปไม่ไม่เกี่ยวกับเรา
อะไร no stop อะไรเนี่ย
อ่านี่ไงเปลี่ยนมาเป็นอันนี้อ่าเปลี่ยนเป็น
นี่ ภาพนี้ที่เปลี่ยนไปอย่างเมื่อกี้ อ่า
ติดตามภารกิจแล้ว
ครับ
นะติดตามภารกิจนางสาว
ไม่ยินดีต้อนรับแล้วเหรอฮะ นะฮะ
<laughs>
ทัวร์ลงฉ่ำเลยนะฮะ
เออเออ
เปลี่ยนมาเลยนะเปลี่ยนสีเลยนะอ่าโอเคอ่าก็เปลี่ยนเป็นภารกิจที่จะไปในวันนี้
อืม อ่ะ ครับ
นะครับ
นะ
อ่าเพราะฉะนั้นโลกโซเชียลนี่มันเร็วนะครับเร็วแรง
เร็วมากเร็วมากอืม
และตรงไปตรงมานะครับดีไม่มีคำหยาบนะเมื่อกี้
ครับ อืม
<laughs> นะ
อ่าแล้วก็สกรีนสกรีนหน่อยหนึ่ง
ไม่งั้นไม่งั้นบางทีเขาก็จะพิมพ์มาสั้นๆ
อ่า
ตัวเดียวเลยตัวอักษรเดียวเลยคือ
ตัวเดียวเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้คนไม่ชอบพูดอะไรยาว
เอ่อคือตัวอักษรที่ เลยจะขอไข่มานิดหน่อยอ่ะ
ๆอ่านะครับ มาม่า
<laughs>
<laughs>